สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม NiNoKuni Cross World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีข่าวสารจากผู้พัฒนานะครับ มาฝากเพื่อนๆกันครับ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวดีส่งท้ายปีของเกม NiNoKuni เลยก็ว่าได้นะ สวัสดีครับ Soul Diver ทุกท่าน พวกเราทีมผู้พัฒนา NiNoKuni Cross World ครับ เรามาขอทักทาย Soul Diver ทุกท่านอีกครั้ง ในสารจากผู้พัฒนาฉบับสุดท้ายส่งท้ายปี 2022 นะครับ วันนี้เราจะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังเตรียมการกันอยู่ในเรื่องของการเสริมพลังนะเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลยรอมานานมากนะครับ ในที่สุดเนี่ยความคืบหน้ามันก็จะมาแล้วเพื่อนๆ อย่างแรกจะมีการปรับค่าใช้จ่ายในการถ่ายโอน การเสริมพลังอุปกรณ์นะครับ ก็สำหรับฟังก์ชันถ่ายโอนเสริมพลังอุปกรณ์เนี่ยเป็นระบบที่ ทีมงานทำมาเพื่อมอบความสะดวกในการเสริมพลังอุปกรณ์นะครับ ในกรณีที่เราได้ของชิ้นใหม่มา แล้วต้องการจะใช้แทนอุปกรณ์เดิมที่มีอยู่นะครับ ก็สามารถย้ายขั้นตีบวกที่เราเคยตีไว้เนี่ยไปอุปกรณ์ชิ้นใหม่ได้นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการถ่ายโอนการเสริมพลังนะครับ ปกติเนี่ยจะถูกคำนวณแตกต่างกันตามระดับเสริมพลังของอุปกรณ์เดิมนะครับ บวกกับการเสริมเวทมนต์ดำที่ต้องการจะถ่ายโอนนะครับ ยิ่งเราใช้อุปกรณ์ที่มีระดับเสริมพลังสูง ค่าใช้จ่ายในการถ่ายโอนเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ และในกรณีที่เราต้องการถ่ายโอนเสริมพลังอุปกรณ์ที่มีเวทมนต์ดำอยู่ ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าของที่ไม่มีเวทมนต์ดำด้วยนะครับ ซึ่งมาถึงตรงนี้นะครับทีมงานเนี่ยเขาก็ได้วิเคราะห์ว่าค่าใช้จ่ายที่ใช้ตอนนี้เนี่ยมันสร้างความลำบากนะครับแก่ผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งขัดแย้งกับวัตถุประสงค์ที่ทีมงานเนี่ยต้องการมอบความสะดวกในการเสริมพลังอุปกรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะปรับลดค่าใช้จ่ายในการถ่ายโอนการเสริมพลังอุปกรณ์โดยรวม โดยไม่สนว่า อุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยจะมีมนต์ดำหรือว่าไม่มีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ก็สำหรับ รายละเอียดนะครับ เขาบอกว่าจะปรับในวันที่ 28 นะครับ ก็จะเป็น patch หน้านะ อาทิตย์หน้านะครับ ซึ่งการปรับใหม่นี้นะครับ มันก็คำนวณง่ายๆเลยเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่เสริมพลัง 20 ขึ้นไปนะครับจำนวนไดอาที่ต้องใช้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเลเวลละ 35 เพื่อนๆ ก็คือนี่เลยครับ ตามตารางนะ เลเวล 20 เนี่ยใช้ 1,135 นะครับ 21 ก็เพิ่มอีก 35 เป็น 1,170 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวล 99 นะ ใครที่ต้องการถ่ายโอนเนี่ย ก็จะเสียทั้งหมด 3,900 ไดอานะครับ และตรงนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะว่า กรณีที่ถ่ายโอนอุปกรณ์เสริมพลังต่ำกว่า 20 เนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะเท่าเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะโอเคอันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันปรับลดค่าใช้จ่ายลงนะแต่ว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ทุกคนนะแต่ว่าอันนี้ครับอันที่2เนี่ยเพื่อนๆระบบตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์ครับอันนี้แหละได้ใช้ทุกคนแน่ๆนะเขาบอกว่าใน NiNoKuni นะครับการเสริมพลังอุปกรณ์มันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการพัฒนาตัวละครเลยเพราะเซิร์ฟ global เนี่ยตีบวกมันไม่เหมือนกับเซิร์ฟแม่อย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีนะคือเซิร์ฟแม่เนี่ยมันจะมีแบบ limit อยู่นะครับเพดานของมันอยู่แต่เซิร์ฟเราเนี่ยมันไปตันที่ 99 เลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นคนที่ตีบวกเยอะกับไม่ตีบวกเนี่ยเซิร์ฟ global นะครับมันแตกต่างกันแบบมหาศาลนะโดยเฉพาะการเสริมพลังตั้งแต่บวก 20 เป็นต้นไปนะครับเพราะมันจะเป็นการเสริมพลังเวทมนต์ดำให้กับอาวุธด้วยนะครับก็สำหรับการเสริมพลังเวทมนต์ดำนะคือเมื่อเสริมสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้รับ stat ที่สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างมากนะครับแต่ว่าถ้าเราล้มเหลวเนี่ยเราก็จะได้รับผลนะครับในเรื่องของการตีบวกที่ลดลงแล้วก็เวทมนต์ดำที่หายไปนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับ Solo Leveler หลายคนเนี่ยก็ได้รับความเครียดนะครับอันนี้ทีมงานเขียนเองเลยนะจากการเสริมพลังเวทมนต์ดำจนทำให้พี่น้องจาวีกลายเป็นวายร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดใน NiNoKuni ไปโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับ ซึ่งเดิมทีนะครับการเสริมพลังเวทมนต์ดำเนี่ยได้ถูกวางแผนขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ระดับสูงที่มีความยากซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ในช่วงต้นของทีมผู้พัฒนานะครับแต่เนื่องจากมีการเรียกร้องให้มีการปรับปรุงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับทีมงานเลยได้พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวภายในกันเป็นอย่างหนักนะครับแล้วก็จะเพิ่มระบบตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์นะครับเข้ามาในการ update ครั้งถัดไปด้วยนะครับก็สำหรับตุ๊กตานี้นะครับทำอะไรได้เขาบอกว่ามันจะช่วยให้เวลาที่เพื่อนๆตีบวกเนี่ยระดับมันจะไม่ลดลงนะครับถ้าเกิดบวกไม่สำเร็จและจะไม่ถูกลบเวทมนต์ดำด้วยนะครับเรียกได้ว่ากันแตกก็ได้นะถ้าเกิดใจพูดเข้าใจแบบง่ายๆนะครับก็สำหรับตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์นะครับเขาบอกว่าจะได้จากการเล่นคอนเทนต์ภายในเกมนะครับโดยรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้เราทราบอีกทีหนึ่งนะโอเคครับมาแล้วเพื่อนๆระบบ กันแตกนะครับโอ้โหในที่สุดก็มาจนได้นะก็สำหรับระบบกันแตกนะครับเอาจริงสำหรับเซิร์ฟ global เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมก็ไม่รู้ว่าทีมงานเนี่ยเขาจะ set up ระบบนี้ยังไงนะครับตรงนั้นเนี่ยเราต้องรอทีมงานประกาศอีกทีนึงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆได้นะก็คือระบบของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับที่ผมเคยไปดูมานะสำหรับระบบนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับในช่วงแรกมันจะมีคอนเทนต์นะครับที่แจกไอ้ตุ๊กตากันแตกอันนี้เนี่ยหรือเซิร์ฟเราเรียกว่าตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์อันนี้นะครับซึ่งมันแจกแบบยากมากๆเพื่อนๆยากแบบยากจริงๆนะหรือว่ามาขายเนี่ยก็คือแบบเพื่อนๆจะต้องใช้เงินซื้อแพ็คใหญ่นะครับ1แพ็คเพื่อเอากันแตก1อัน2อันอะไรแบบนี้เลยนะครับในช่วงต้นนะแต่ว่า ในช่วงท้ายนะครับช่วงหลังณปัจจุบันนี้นะครับหลังจากที่เวลามันผ่านมาระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะปลดล็อกเหมือนกับฟังก์ชันอื่นๆภายในเกมเลยเพื่อนๆ ปัจจุบันนะครับไอ้ตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันหาง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ แล้วก็แพ็คต่างๆภายในเกมนะครับถูกลงกว่าเดิมเยอะนะครับถ้าเทียบกับช่วงต้นนะ และล่าสุดนะครับ มันสามารถ craft ในเกมได้ด้วยเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาข้อมูลของช่องคุณเลตอนนะครับมาให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกัน ก็อย่างเช่นอันนี้นะแพ็คล่าสุดปัจจุบันนะครับ มันก็จะมีตั๋วสุ่มนะครับที่มันจะได้ตุ๊กตากันแตกเนี่ยให้เรานะ75ใบนะครับ อันนี้คือแพ็คใหญ่นะ 10,000 เยนนะครับ แล้วก็มีแบบ gurantee ให้เลย 3 ตัวนะครับสำหรับแพ็คนี้นะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับมันจะมีกล่องอันนี้ด้วยเพื่อนๆ กล่องละ 20 เพชรนะครับ อันนี้ก็สามารถลุ้นตุ๊กตากันแตกได้เหมือนกันนะ ก็นี่นะครับ กล่องนี้นะเขาก็ไปซื้อมา 500 กล่องนะครับ ไอ้กล่องละ 20 เพชรนะ นี่ครับ ของในกล่องเนี่ยมันก็จะสุ่มอุปกรณ์ตีบวกนะครับทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มีกันแตกด้วยนะครับ โอกาส 0.2% เพื่อนๆ นี่นะ อันนี้เขาก็เปิดให้ดูนะครับว่าแบบมันจะได้ตุ๊กตากันแตกจริงไหม หรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะครับ และนอกจากนี้เรายังสามารถ craft ตุ๊กตากันแตกได้ด้วยนะเพื่อนๆ ก็สำหรับของที่ใช้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ เซิร์ฟนู้นเนี่ยเขาจะมีทั่งสีทองด้วยนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเราไม่มีนะ ก็บอกเลยนะ ว่าไม่ง่ายเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นใครที่ดวงไม่มีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเริ่มเก็บสะสมหินสี่เหลี่ยมได้แล้วนะครับ เพราะผมว่า ระบบที่เขาเอามาทำเนี่ยไม่น่าต่างกันเยอะนะ อันนี้เนี่ยคือของที่ใช้นะครับข้างบน แต่ว่า เวลาเรา craft เนี่ยเพื่อนๆเห็นสังเกตอะไรไหม มันไม่ได้ติด 100% นะครับ ดูแหกรัวๆนะครับ คือมันแหกรัวๆนะ มันใช้ของเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนไอ้ลูกแก้วดำๆตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆ ผมหาหน้าที่ใช้ craft ไม่เจอนะครับ แต่ที่รู้เนี่ยคือมันใช้ผลึกเวทมนต์ดำอันนี้เพื่อนๆ เป็นส่วนผสมในการ craft นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีดวงนะครับ แนะนำว่าให้ไปตีบอส Chaos Field เยอะๆนะครับ เก็บไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ไอ้กันแตกเนี่ยมันไม่ได้ใช้อันเดียวนะ พอยิ่งบวกไปสูงๆนะครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย อย่างเช่นตอนนี้นะครับ บวก 38 ไป 39 มันใช้ถึง 3 อันเลยนะ ต่อการหวด 1 ทีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญโอกาสตีติดเซิร์ฟเขาเนี่ยไม่เหมือนกับเซิร์ฟเรานะครับ เซิร์ฟเราเนี่ยโอกาส 50% นะเพื่อนๆ ทุกขั้นเท่ากันหมดเลย 50% แต่เซิร์ฟเขานะครับ โอกาสติดเพียงแค่ 15% เท่านั้นนะ โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับ ผมก็นำมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะ ไอ้ระบบตุ๊กตาเนี่ยผมว่าเขาคงไม่เหมือนกับเซิร์ฟนู้น 100% นะ แต่โมเดลอ่ะอาจจะใกล้เคียงนะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะสุดท้ายแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。